สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องเว็บทีเด็ดบอลครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าสนใจในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ครับวันนี้ก็มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่น่าติดตามให้เรามาได้ลุ้นกันสามคู่ครับเอาละครับสำหรับคู่แรกในวันนี้ครับก็เป็นคู่ระหว่างทางด้านลีดครับเจอกับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเอาละครับฟอร์มเกมของทางด้านเจ้าบ้านลีดครับแพ้สี่ชนะหนึ่งแล้วก็ เสมอหนึ่งครับส่วนทางด้านสเปอร์ครับหกเกมล่าสุดก็ชนะสามแพ้สามครับแล้วก็ต้องบอกว่าลีดครับช่วงหลังๆนี้ฟอร์มก็ค่อนข้างแย่ครับโดยเฉพาะสามเกมหลังสุดครับก็เสียไปถึงสิบสามลูกครับก็ถือว่าโอ้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับเกมรับค่อนข้างหลวมเลยทีเดียวครับเอาละครับส่วนสเปอร์ครับเกมนอกบ้านของพวกเขาในนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับทางด้านเบอร์ลี่มาครับต้องบอกว่าสเปอร์นี่ก็ผลงานนอกบ้านก็มีแพ้บ้างชนะบ้างครับก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอครับแต่วันนี้ยังไงดูแล้วครับราคาเปิดมาครึ่งลูกครับยังไงก็เป็นทางด้านสเปอร์ครับยังดูดีกว่าทางด้านเจ้าบ้านแน่นอนครับคู่นี้ก็ให้ต่อไปทางด้านสเปอร์ครับแค่ครึ่งลูกอีกครับน่าจะบุกมาชนะได้แน่นอนครับสำหรับในคู่นี้ครับแล้วก็ไปตอนคู่ที่สองครับก็เป็นคู่ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับเจอกับทางด้านนิวคาสเซิลครับก็เป็นราคาเปิดมาวันนี้ก็ราคาเสมอนะครับส่วนฟอร์มเกมของทางด้านเจ้าบ้านครับหกเกมล่าสุดก็แพ้ถึงห้าครับเสมอหนึ่งครับส่วนทางด้านนิวคาสเซิลครับหกเกมหลังสุดครับก็ชนะสามเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับต้องบอกว่าทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับช่วงหลังๆผลงานก็เริ่มแผ่วลงไปก็ค่อนข้างเยอะครับส่วนนิวคาสเซิลครับก็เริ่มเล่นดีขึ้นเรื่อยๆครับช่วงหลังๆครับเอาเลยครับราคาถือว่าเสมอเปิดมาอย่างนี้ครับก็ให้อยู่ไปทางนิวคาสเซิลได้เลยครับน่าจะดูดีกว่าทางเจ้าบ้านแน่นอนครับบวกกับเจ้าบ้านตอนนี้ฟอร์มก็เล่นไม่ค่อยดีซะเลยครับฟอร์มก็ตกลงไปเยอะครับส่วน นิวคาสเซิลก็เล่นดีขึ้นครับบอลออก น่าจะรูปเกมสูสีครับแต่เชื่อว่านิวคาสเซิลน่าจะบุกมาอย่างเสมอแล้วก็บุกชนะได้แน่นอนครับสำหรับในคู่นี้ครับแล้วก็ไปต่อคู่สุดท้ายครับก็เป็นคู่ระหว่างเอเวอร์ตันครับเจอกับทางด้านแมนซิตี้นะครับเอาละครับเกมทางด้านเจ้าบ้านล่าสุดครับก็แพ้สี่ชนะสองครับส่วนทางด้านแมนซิตี้หกเกมล่าสุดครับ ก็ชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับเอาละครับถึงแม้ว่าแมนซิตี้ครับจะแพ้ให้กับสเปอร์มาในนัดล่าสุดครับสองประตูต่อสามครับแล้วก็ ราคาเปิดมาก็ถือว่าค่อนข้างแพงนิดหน่อยครับแต่ว่ายังไงก็เชื่อศักยภาพของแมนซิตี้และนักเตะครับน่าจะ บุกมาชนะได้ครับน่าจะพวกเขาน่าจะเน้นเป็นพิเศษครับสำหรับเกมนี้ครับเพื่อเรียกความมั่นใจครับแล้วก็ลุ้นในตำแหน่งของจ่าฝูงต่อไปครับถึงแม้ว่าเอเวอร์ตันจะมีผลงานที่ดีอยู่บ้างครับในบ้านช่วงหลังๆครับแต่ยังไงดูแล้วก็ยังสู้แมนซิตี้ไม่ค่อยได้ครับยังไงคู่นี้ก็ให้ต่อไปทางด้านแมนซิตี้ได้เลยครับสำหรับราคาลูกครึ่งควบสองครับเอาละครับก็จบกันไปครับสำหรับสามคู่ในวันนี้ที่น่าสนใจครับก็มีต่อสเปอร์นะครับแล้วก็ นิวคาสเซิลแล้วก็ต่อด้วยแมนซิตี้ครับสามคู่นี้ถือว่าผ่านแน่นอนครับสำหรับในวันนี้ครับแล้วครับก่อนที่จะจากกันไปครับก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกับผมกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ